เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มาพร้อมกับเสื้อชีฟอง พิมพ์ลายดอกไม้นะคะ จะมี texture จุดในตัวผ้าค่ะ คุณลูกค้า ทรงคอกลมนะคะ คอลักษณะคล้ายๆคอบัวแล้วมี จับจีบรูดระบายนะคะ และที่ขอบของ ตัวระบายนี่นะคะ จะมีการเย็บกุนนะคะ เป็นเทคนิคพิเศษนะคะ นี่นะคะ กระดุมตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะเพนนีรีวิวที่สีเหลืองนะคะ สีเหลืองไซส์ 2XL อะค่ะ คุณลูกค้า 2XL รุ่นนี้อก 43 ครึ่งนะคะ สะโพกจะอยู่ที่ 46 นะคะ นี่นะคะ มีซับในสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ สีเหลืองตอนนี้ทางร้านมีไซส์ 2XL 43 ครึ่งนะคะ คุณลูกค้านี่นะคะ ให้ดูลายผ้านะคะ น่าใส่มากเลยค่ะ ผ้าสวยค่ะ สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้า สีฟ้าตอนนี้เพนนีมีที่ไซส์ 46 นะคะ คุณลูกค้า คอไม่แคบนะคะ คุณลูกค้า ทรงแขนนะคะ ยาวประมาณครึ่งแขนและมีสม็อกให้นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมหลังให้1เม็ดนะคะ นี่นะคะ แบบสวยอะค่ะ แบบน่ารักค่ะ ผ้าสวยใส่สบายระบายอากาศได้ดีด้วยค่ะ ส่วนที่เพนนีรีวิวสีชมพูนะคะ คุณลูกค้าไซส์ S นะคะ อก 35 ครึ่งเพนนีอกจริง 33 นะคะ สะโพกจะอยู่ที่ประมาณ 38 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 22 ค่ะ ส่วน 2 ตัวนี้ความยาวอยู่ที่ 25 นะคะ คุณลูกค้า เสื้อไม่ได้สั้นมากนะคะ ไซส์ปกติอะค่ะ คุณลูกค้า ด้านข้างนะคะ สีชมพู ที่เพนนีใส่นะคะ มีไซส์ S 35 ครึ่งนะคะ และไซส์ 3XL อก 45 ครึ่งนะคะ สีฟ้านะคะ มีไซส์ 3XL นะคะ สีเหลืองมีไซส์ 2XL นะคะ เรียนเชิญนะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ